สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or_For นะครับ ช่องที่สุ่มสกินเร็วที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้ครับเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เราก็เปิดเกมที่เรารักมาพบกับสกินใหม่สุดอลังการ Shining Ace นะครับ เป็นสกิน FMVP ของคุณ Maris นะฮะ ทีม V Gaming นะครับ เราไปดูกันเลยว่ามาพร้อมกับอะไร กล่องสุ่มให้คุกกี้ทำในการนะฮะ โอเค หนึ่งคูปองนะ ก็อ่ะเดี๋ยวลองดูกันฮะว่ากิจกรรมมันจะยังไงนะครับ แล้วก็จะมีร้านค้าพเนจรนู่นนี่นี่นั่นนะฮะ ผมก็อาจจะไม่ได้พเนจรด้วยนะครับ ล่ามณีแลกสกินมันจะกลับมาอีกแล้วนะครับ วันศุกร์นี้นะ เตรียมเตรียมไว้เลยนะครับ Miracle มารัวๆแน่นอนนะครับ อ่ะดูกันว่ายังไงนะ เอ่อร้านค้าพเนจรไม่ใช่สิ่งที่เราจะเอานะฮะ อ่ะก็จะมีไบรท์มี ยู เอ มีเอเลนดอร์ข้างบนจะมีบอนนี่นะครับ แล้วก็จะเป็นข้างล่างเป็นท่าเต้นนะ อ่ะไม่เป็นไร ไม่ใช่พระเอกของเราวันนี้ฮะ พระเอกของเราวันนี้คือกล่องสุ่มนะครับ หนึ่งคูปอง สกินถาวร ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ฮัลโหล อ่ะ จะสุ่มสิบกล่องก็ดูกระไรอยู่นะ อ่ะไปสามสิบกล่องนะ ให้ดูกันแจ่มๆเลยว่าสามสิบกล่องเนี่ย มันจะยังไงนะฮะ ไม่ได้ก็จะไม่ลำไยนะครับ ซื้อสองร้อยเก้าสิบเก้านะ ไปเราซื้อสามสิบกล่องฮะ ไปกันเลย Let's go รับพลังและสามสิบคูปองเท่านั้นแหละ คลิกซี่ของผม เรียบร้อยฮะ ได้เพชรสองร้อยห้าสิบนะฮะ เอาไปทำแมวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อ่ะ ไปไม่ลำไยมากทุกคน เราก็ซื้อไปเลยสองร้อยเก้าสิบเก้านะฮะ ขออนุญาตเปิดเสียงเกมนิดนึงนะ โอเค
มีอะไรให้ช่วยไหม
มีอะไรให้ช่วยไหมล่ะ มีดิ ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ช่วยผมหน่อยนะ คลิกซี่เขาถามแล้ว มีอะไรให้ช่วยไหม อ้าว แล้วก็เงาๆเลยเหรอ โอ้โห แล้วก็เป็นเพลงไอ้ Hunter X นะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปเข้าออฟฟิศนะฮะ รีบรีวิวก่อน อ่ะ เดี๋ยวขอหลบหน้าตัวเองนิดนึงนะครับ อ่า สกินคลิกซี่ก็เป็นเนี่ย เป็นชื่อ Shining Ace นะครับ เป็น FMVP ของ Maris นะครับ อ่า มาดูกันว่าคลิกซี่เขามีสกินอะไรที่แจ่มๆมั่งนะครับ ที่มีเอฟเฟกต์นะ ก็คือจะมีสกินชุดว่ายน้ำนะครับ อ่า สกินอันนี้ก็มีเอฟเฟกต์นะครับ ที่ใช้ลูกแก้วแดงนะแรกนะ ทางซ้ายของชุดว่ายน้ำนะ แล้วก็โอ้ มีไอไอตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ epic เนี่ยก็มีเอฟเฟกต์นะครับ โอ้ มีเอฟเฟกต์หลายอันนะ แล้วก็ทีเด็ดก็คือทัตสึมากินะครับ ที่ collab กับ One Punch Man นะครับ แล้วก็จะมีคลิกซี่หุ่นยนต์ตัวนี้ก็สวยนะครับ อ่า แล้วก็เราไปดูกันเลยว่า FMVP ของเราจะมีเอฟเฟกต์ขนาดไหนนะครับ ก็คือ สามสิบ กล่องแล้วนะ ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นก็โดนไป สองเก้าเก้า ทุกคน เราก็อุดหนุนนะ เพราะเราดูโปรลีกใช่ไหมล่ะ นี่ อุ้ย สองร้อยเก้าสิบเก้า นี้ไม่น่ามีท่าวาร์ปนะครับ อ่า โมเดลเนี่ย สวยนะครับ มีสองสีนะ เอ่อ เป็นสีเขียวมิ้นท์กับสีเหลืองนะ ลงตัวนะครับ โมเดลสวยจัดเลยนะครับ แล้วก็ โอ้โห skill หนึ่งขอบอก อย่างงามทุกคน อย่างงาม โอ้โห สองเก้าเก้า นี้ผีเสื้อบินขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห อ้าว ดู skill สองซิ ยกเป็นไง อ่า เป็นรูป เป็นรูปเหมือนแบบ ดอกไม้ ดอกไม้ฮะ แล้วก็มีชื่อ Maris ด้วยเหรอ เฮ้ย มันชื่อ ชื่อมันซูมว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องไปกอดูนะฮะ โอ้โห แจ่มๆนะฮะ แล้วก็ นี่ อ๋อ เป็นโลโก้ V Gaming ครับ เฮ้ย อย่างเจ๋งทุกคน นี่ อันติ V Gaming ฮะ โอ้โห โคตรดีฮะ แล้วดาวตกเป็นไง เปาะแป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 ะ โอ้โห สวยทุกคน V Gaming ใช่ป่ะ ใช่เนี่ย แล้วมันเขียนว่ายังไงไหมเนี่ย เข้าใจว่า V Gaming นะ ดูใกล้ๆสิ เออ V Gaming โอ้โห สวย จัดแจ่มๆ โอ้โห โคตรภูมิใจนะ ผมว่าถ้า ถ้าผมเป็นนักกีฬาแล้ว เรามี skin ของทีมเราอ่ะ โอ้โห แต่ว่าความภูมิใจหนึ่งอันของเราก็คือทารอนนะฮะ เราก็มีของเอเลสนะ พี่ทอนนะฮะ โอ้โห แต่ skin นี้เขาทำมาดีฮะ ถือว่าคิดดีทุกคน สองร้อยเก้าสิบเก้า ไม่แพง ไปโดนกันได้นะครับ ก็วันนี้ก็จบคลิปแล้วฮะ ด้วยความรวดเร็วนะ ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ